สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนสาวตั้งกระทู้พันทิปส่งเงินให้พ่อแม่แต่โดนแฟนต่อว่ากลายเป็นปัญหาใหญ่ที่หลายคู่อาจต้องเจอนั่นก็คือเรื่องการใช้เงินและยิ่งกำลังสร้างครอบครัวอยู่แล้วยิ่งกลายเป็นปัญหาขึ้นไปอีกและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งกรณีจากคุณสมาชิกหมายเลขหกหกแปดสี่เจ็ดเก้าหกจากเว็บไซต์พันทิปได้เข้ามาตั้งกระทู้หัวข้อเราส่งเสียทางบ้านแฟนเราบอกเป็นคนเห็นแก่ตัวแทนที่จะเอาเงินมาสร้างอนาคตด้วยกันเราผิดจริงๆเหรอคะโดยเธอได้บอกเล่าเรื่องราวนี้ผ่านกระทู้พันทิปเพื่อขอคำแนะนำโดยเธอเล่าว่าคบกับแฟนมาห้าปีก่อนจะคบกันเธออยู่ต่างจังหวัดมีการซื้อบ้านให้พ่อแม่ผ่อนรถให้พ่อแม่เธอทำงานขายของพอคบกับแฟนก็ให้ย้ายไปอยู่กรุงเทพมหานครเธอบอกถึงภาระทั้งหมดที่มีกับแฟนแล้วฝ่ายชายก็ยอมรับได้จากนั้นเธอได้ทำอาชีพค้าขายเป็นหลักก่อนต่อมาแฟนออกจากที่ทำงานมาช่วยกันขายของช่วงสองปีแรกมีรายได้ดีมากเงินที่ต้องส่งให้ที่บ้านไม่ได้เป็นปัญหาอะไรเธอใช้เงินร่วมเธอใช้เงินร่วมกันมีการผ่อนรถที่ใช้กับแฟนอีกหนึ่งคันส่วนแฟนนั้นมีค่าใช้จ่ายเรื่องกยศรวมทั้งค่ากินค่าใช้โดยรวมทุกๆอย่างแต่พอเริ่มเกิดสถานการณ์ในบ้านเราตอนนี้ไม่เป็นใจเท่าไหร่เริ่มขายของไม่ดีเงินเก็บก็ค่อยๆลดลงและแฟนไม่มีความเป็นผู้นำเธอพยายามหาเงินแต่แฟนไม่ค่อยช่วยเหลือเรื่องงานและคอยขัดตลอดบอกว่าที่บ้านของเธอเป็นภาระทำให้เธอต้องออกไปทำงานหาเงินเพียงคนเดียวแฟนจะช่วยเพียงแต่ส่วนที่เป็นรายได้ด้วยกันเท่านั้นสุดท้ายบอกกับเธอว่าไม่มีความสุขเลยทำไมไม่สร้างอนาคตด้วยกันว่าเธอเห็นแก่ตัวและส่วนเรื่องรถจะเอาอย่างไรซึ่งแฟนตนจะคิดเงินทุกบาทตั้งแต่ขายของดีๆแล้วส่งเงินกลับบ้านส่งรถให้ครอบครัวเราก็เลยบอกงั้นมาคิดแล้วกันหลังกระทู้ดังกล่าวถูกแชร์ออกไปมีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นแตกต่างมุมมองในส่วนที่เห็นด้วยมองว่าเธอไม่ผิดเพราะใช้ชีวิตคู่ร่วมกันก็ต้องช่วยกันเรื่องนี้แฟนรู้ตั้งแต่คบกันแล้วว่าเธอมีภาระอะไรบ้างพอมาถึงจุดที่ลำบากเขากลับไม่ช่วยเธอและยังกล่าวหาเธอว่าเห็นแก่ตัวเกินไปขณะที่บางส่วนมองว่าในมุมของคนที่ใช้เงินร่วมกันก็อาจจะน้อยใจที่ในตอนนี้ใช้ชีวิตคู่แต่ครอบครัวของฝ่ายหญิงคงจะขอแต่เงินเหมือนเดิมจึงอาจทำให้คิดว่าทำไมครอบครัวเธอถึงไม่สามารถแบ่งเบาค่าใช้จ่ายได้ดังนั้นเธอจึงเป็นฝ่ายที่ไม่พร้อมที่จะใช้ชีวิตคู่มากกว่าเพราะการเป็นแม่ที่ดีไม่ควรทำให้บุตรของตัวเองลำบากต่อมาเจ้าของกระทู้เผยเพิ่มเติมว่าหลังจากได้ฟังหลายมุมมองทำให้ตอนนี้ตัดสินใจออกมาใช้ชีวิตคนเดียวเพราะคงปล่อยพ่อแม่ไว้ไม่ได้ยืนยันว่าที่ผ่านมาเธอนั้นหาเงินเป็นหลักและไม่เคยคิดเล็กคิดน้อยกับแฟนเวลาพี่น้องเขาต้องการใช้เงินเธอก็ให้โดยไม่ขอคืนจึงเผลอคิดว่าคนอื่นจะเป็นเหมือนกันหลังจากนี้จะคืนเงินค่ารถที่ใช้ร่วมกันครึ่งหนึ่งส่วนชีวิตคู่ก็ต้องจบลงแต่เพียงเท่านี้เพราะเธอคงเอาเปรียบเขามาตลอดจากนี้ก็ขอให้เขาได้ไปเจอคนดีๆท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทขอบคุณครับ